สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องฮาลิฟนะคะ จากหาดใหญ่ค่ะ น้องเลิกทานยาไปเลยค่ะ ตั้งแต่ train กับครูมี่นะคะ ซึ่งเห็นผลตั้งแต่ในการ train วันแรกอะค่ะ น้องรู้สึกหลับสบายขึ้นแล้วก็ทานอาหารได้เยอะขึ้น เพราะก่อนช่วงนั้นที่ทานยาเนี่ย น้องทานอาหารไม่ได้เลย แล้วก็จะมีอาการเป็นลมบ่อย แต่ตอนนี้คือเลิกกินยามาได้ระยะหนึ่งแล้วค่ะ คือไม่กลับไปกินยาเลย ซึ่งน้องก็มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น อ้วนขึ้น ซึ่งทางคุณครูที่โรงเรียนก็ชมว่าน้องมีสมาธิขึ้น ทำงานทันเวลาทุกครั้งค่ะ ที่อาจารย์สั่งงานนะคะ ลองดูนะคะ ทุกคนลองมา train กับครูมี่ดูนะคะ ด้วยระบบ นิวโรฟีดแบค ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยลูกไปทำมาแล้วทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบำบัดหรืออะไรก็ตามที่คิดว่าน่าจะช่วยลูกได้แต่สิ่งที่เราได้รับก็คือมิวมีพัฒนาการที่ที่ดีขึ้น เช่นในเรื่องของอสมาธิการใจจดใจจ่ออันนี้คือคือแบบเธอจะนิ่งมากขึ้นแล้วก็เรื่องการพูดออกเสียงมากขึ้น มีตอบโต้แล้วก็รับฟังรับฟังสิ่งที่เราพูดอะค่ะประโยคที่เราพูดไปน้องเข้าใจมากขึ้นและพยายามจะส่งเสียงตอบโต้อย่างที่สองที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องการนอน เพราะน้องปกติเนี่ยเวลานอนนะน้องก็จะนอนแบบดิ้นบ้างแล้วก็มีมีแบบตื่นลุกขึ้นมาแล้วก็มีเป็นตะคริวตอนกลางคืนกับกัดฟันอันเนี้ยช่วยให้น้องอ่ะค่อยๆลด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 ไปจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยการกัดฟันของน้องไม่มีเลยแล้วสิ่งที่เห็นชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือการหุนหันพลันแล่นที่ลดลงไปแล้วก็ควบคุมตัวเองได้ในระยะเวลาที่มันยาวนานมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องก็อายุห้าขวบแล้วนะคะ ตอนมาก็น้องก็ยังพูดไม่ได้ ยังไม่สบตา ยังแบบไม่เล่นกับคนอื่นนะคะ แต่ตอนนี้ตามไปประมาณ ยี่สิบ ครั้งแล้วค่ะ น้องก็ดีขึ้น เริ่มโยนบอลแล้วก็รับได้ เริ่มพูดกับคนอื่นมากขึ้นนะคะ เริ่มแบบสนใจคนอื่นมากขึ้น แล้วก็เวลาไปเที่ยวไหนก็จะบอกว่าอันนี้คืออะไรบอก คือบอกได้มากขึ้นนะคะ
น้องอายุเจ็ดขวบแล้วค่ะ ก็ train มาได้สิบเก้าครั้งอะค่ะ ก่อน train มีปัญหาเรื่องอารมณ์ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเรียนนะคะ ก็หลังจากการฝึกไปน้องก็อารมณ์ดีขึ้น แม่ก็สอนได้ง่ายขึ้น เขาก็รับรู้มากขึ้นนะคะ ก็การเรียนก็มีปัญหาลดลงอะค่ะ